วิธีปลูกผักในกล่องโฟมเฮานะคะ นี่เฮาก็จะเตรียมแค่กล่องโฟมนะคะโรงเรือนเฮาก็มีอยู่แล้วเนาะเฮาบ่ต้องมาขุดดินคือวัด ระดับน้ำเนาะค่ะ เวลากล่องมันเอียงเอียงซ้ายเอียงขวานะคะ เวลาเฮาเอาต้นกล้ามาหย่อนรากเพิ่นมันก็สิได้ถึงเนาะค่ะเนาะกล่องเฮาก็ล้างไว้แล้วเนาะค่ะนี่คือล้างขวมไว้ก่อนให้เพิ่นแห้งก่อนเนาะเฮาจะค่อยมาสวมถุงแล้วก็เติมน้ำเติมปุ๋ยเนาะค่ะนี่เห็นบ่ค่ะ บ่ได้ยากเลยนะคะปลูกผักในกล่องโฟมเฮานี่ค่ะ เดี๋ยวเฮาสิไปเบิงเอื้อยเต้นเพิ่น เตรียมต้นกล้าไว้แล้ว คือจะมาหย่อนเลยค่ะ ไปเฮ็ดในโฮมกันเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ตัวนี้โรงเรือนนี่ก็จะปลูกได้ประมาณ20กล่องนะคะ ใส่สแลนให้เพื่อนแน่นะคะ กันแดดนะคะ นี่ค่ะเอื้อยเต้นมันก็สิเอาต้นกล้าเนาะค่ะนี่ต้นกล้าที่เฮาสิเตรียมพร้อมลงกล่องนะคะอุ้ยงามแห้ง นี่ค่ะ แบบนี้เลยพอกับ ฟองน้ำเนาะค่ะเนาะ ก็สิมาใส่ถ้วยนี่นะคะเห็นในโฮมได้ค่ะนี่เนาะ สบายสบายเลยจะคอยไป เอาไปหย่อนเฮาใส่ต้นกล้าเสร็จแล้วเฮาก็แช่ไปก่อน เดี๋ยวตอนนี้เฮากำลังล้างกล่องอยู่เนาะ ขวมไว้รอให้มันแห้งเดี๋ยวเฮาจะต้องไปเติมน้ำเติมปุ๋ยนะคะ วิธีปลูก ผักเฮาในกล่องโฟมนี่บ่ยากเลยเนาะไงเนาะ
แม่น
ง่ายแห้ง
มันก็ได้ยินติเฮ็ดอยู่ในโฮมเนาะ
แม่นถ้าอยู่ในอันนั้นก็ต้องไปขุดไปหว่านอยู่ในแดดเนาะไปถอนหญ้าไปถางหญ้า ไปหยังก็เฮ็ดคูเนาะนี่
ยายที่อายุได้หลายก็เฮ็ดได้
แม่น
บ่ต้องไปขุดหญ้าเนาะ
แต่ว่าเพิ่นสิยากตอนวิธีเพาะนี่ล่ะเนาะวิธีเพาะเมล็ดเพิ่นก็สิยากอยู่แต่ว่ายาย
เนาะ
เออถ้าเป็นคนกลางคนคืออย่างเอื้อยเต้นนี่คือสิได้อยู่
30ต้นๆ
เออ
บ่เมียได้ข่อย47แล้วได้
เออเฮ็ดง่ายแฮงเด้อ มันก็แค่หยิบมาหนึ่งก้อน แล้วก็ใส่หนึ่งถ้วย
แม่น
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งตอนที่ว่าลงกล่องนำ ไปเดี๋ยวเฮาค่อยไปเบิ่งตอนที่เฮาลงกล่องเนาะ
จ้า
พอเฮาได้ต้นกล้าครบแล้วที่เฮาใส่ถ้วยไว้เนาะค่ะเนาะเฮาก็สิเอาไปหย่อนกล่องได้เลยเนาะค่ะ
นี่เฮาก็สิมาสวมถุงเพื่อเตรียมปลูกกึ่งตุ้งดอกอ้าวเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะนี่
มาเฮาก็สิมาเตรียมกล่อง
ให้หันหน้ามาเบิ่งก่อน ผ้าปิดหน้าเพิ่นบ่ให้หน้าดำเด้อ
เฮาก็สิสวมถุงไว้จังซี่นะคะเดี๋ยวเฮาสิมาเติมน้ำเติมปุ๋ยอีกเทื่อนะคะเดี๋ยวสวมถุงไว้ก่อน
เออสวมถุงไปก่อน เนาะนี่เห็นบ่ปลูกทั้งหมดจักต้น โอ้ปลูกทั้งหมด
144ต้น
144ต้น20กล่องเด้อนี่ เฮาแต่เฮาเตรียมพร้อมแล้วเนาะเฮาก็สิ
เราก็จะมาเติมน้ำไว้ก่อนนิดนึงเติมใส่ไว้ก่อนนะคะนี่ง่ายๆเอง พอเสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่ปุ๋ยเราใส่ A เท่าไหร่ เราก็ใส่ B เท่านั้นนะคะแต่เราจะใส่
อืม
A ไปก่อนนะคะเพราะว่าในกล่องนี้มีน้ำแล้วนะคะ
อืม อ่ะ
พอใส่เสร็จแล้วนะคะเราไม่เปิดน้ำ แล้วก็จะคนละลายปุ๋ย A ให้เข้ากันเพราะว่าเมื่อกี้เราใส่ จุกเดียวนะคะ เราไม่ต้องใส่ให้มันเต็มนะคะรอปุ๋ย B ก่อน อันนี้มีแค่ปุ๋ย A นะคะ ละลายแค่ครึ่งกล่องพอค่ะ ทำแบบนี้เพราะว่าจะเป็นการแบบว่าอะไรนะ สารอาหารของพืช เขาจะได้คุณภาพดีนะคะหรือว่าจะใส่น้ำก่อนก็ได้นะคะอันนี้เป็นน้ำบาดาลนะคะ แต่ถ้าเป็นน้ำประปาก็ให้พี่พักไว้ก่อนนะคะ
อืม
1 วันหรือ6 ชั่วโมงก็ได้นะ
อืม
พอเสร็จแล้วนะคะเราก็เติม B ตามหลังฝา เมื่อกี้เราเติม A 1ถ้วย เราก็เติม B 1ถ้วยเหมือนกัน
อืม
อันนี้เราจะฉีดน้ำให้แบบว่าให้มันเข้ากันเลยนะคะเพราะว่าเราเติม A กับ B ไปแล้ว ฉีดอย่างนี้เลยค่ะ <laughs> ถ้ามันไม่เข้ากันก็ผักเราก็จะสวยเป็นหย่อมๆนะคะ ต้องละลายให้เข้ากันอันนี้มันเป็นถุงสีดำเลยนะคะมันจะมองไม่เห็น พอเสร็จแล้วเราก็ปิดเลยค่ะ เดี๋ยวแสงเข้านะคะ ไม่ได้เส้นกระตุกนะคะเพราะว่าได้ยินเสียงเพลง มันอยู่ในใจเสมอ
เราจะทำอย่างนี้จนถึง
จนถึง20 กล่องนะคะ
โอเค
ตอนนี้เราเพิ่งได้2 กล่องนะคะ
อ่า ตัวประหลาดปลูกผักดูซิผักจะสวยไหม
สวยแน่นอนค่ะเพราะว่าผักอารมณ์ ผักก็จะสวย เอาต้นกาดลงกองแล้วค่ะเนาะเอาไปย้อนด้วยค่ะ แต่ก็ได้อยู่นะเพราะว่าตัวนี้รากเขาน้อย จะปลูกหกต้นก็ได้ แต่ก็พยายามให้
ตั้งใจแฮะ
ตั้งใจมากเลย เราจะได้กินกวางตุ้งกันนะคะ
ตาอยู่ในจมูก
เดี๋ยวมันก็งอกกิ่งใหม่นะคะ
สีเขียวหมดเลยเหรอเธอ
ใส่ได้ทุกสีนะคะ แตกต่างแค่สีนะคะ
อันนี้
นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วเนาะ เราดูด้วยว่าน้ำถึงไหมคะ ถึงไหม
ถึงค่ะ
ถึง
จุ่มพอดีเลย
แล้วก็ส่องมึงอย่างนี้ก็ได้นะคะ
ค่ะส่องเลยค่ะ
นี่ถ้ามันถึงแล้วก็ปล่อยเลยค่ะ25 วันเรามาเก็บกินเลยนะคะ
อ่า